ผมซื้อแล้วเดี๋ยวทำ vlog แล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงอ่ะ เอาเหรอ
ท่องเที่ยว
ไปหลังๆนี่เหมาะมาก
มี มีโปรแกรมจะขับรถรอบอเมริกาสัก
อ่ะฮะ
หมื่นกิโลอยู่
อืม เดี๋ยวก่อนรอบอเมริกาเหรอ
กินนอนบนรถ รอบอเมริกาเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่างก่อนสิ
อ๋อเหรอเฮ้ยคุณจะต้องใช้เวลาในการขับรถรอบอเมริกาเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่เพราะว่าผมจอดนานไงครับ
อ่ะฮะ
สมมุติว่าผมขับจากบ้านไปไปยูทาห์เนี่ยมันใช้เวลาเป็นยี่สิบกว่าชั่วโมงในการขับแต่ผมก็แวะตรงนี้ คืนนึงแวะตรงนี้แวะตรงนี้แล้วก็พอพอไปถึงยูทาห์ปุ๊บผมก็ไปเนดิส
ตรงนู้น
ไปอยู่เมืองนี้มันมี national park หลายอันผมก็จะเดินตรงนี้ประมาณสองวันแล้วก็จะเดินนี้สองสองวันก็แบบ กินนอนบนรถมันใช้เวลาครั้งที่แล้วก็เกือบสองเดือนนะ
อืมอันนี้อันนี้ก็คือคุณคุณเที่ยวมาแล้วกี่รอบรอบอเมริกาเนี่ย
รอบหนึ่งแล้วแต่ยังไปไม่หมดใช่
รอบนึงแล้ว เดี๋ยวผมถามว่ารอบนึงก็คือรอบอเมริกาอันนี้มีแบบประเภทแบบประมาณทุกรัฐเงี้ยมีไหม
โอ้ยทุกรัฐใช้เวลากี่ปีนะกว่าจะหมดนะ
โอ้ต้องเป็นปีเหรอ
ใช่มันมันใหญ่มันใหญ่
อะไรในอเมริกาที่คุณ คุณชอบมากสุดรัฐไหน
ผมชอบธรรมชาติ
อ่า
ชอบสาวไทยมากกว่า
เฮ้ย ชอบสาวไทยผมเข้าใจอันนี้ผมเชื่ออันนี้ผมเชื่อ
ผม ผมว่าธรรมชาติมันสวยนะที่อเมริกาเพราะว่าคืออย่างเมืองที่ผมอยู่มันอยู่ทาง east ใช่ไหมมันเป็นมีป่าไม้มีภูเขาขึ้นไปทางเทนเนสซีมันจะเป็นภูเขาป่าไม้เลยเขียวเลยแล้วขึ้นไปข้างบนสุดมันจะเป็นพื้นที่ราบแบบ
อ่า อ๋อ อ่า
ผมผมยืนตรงนี้แล้วอีกคนนึงยืนแบบสิบกิโลถัดไปก็ยังมองเห็นกันเลยมันเรียบไปเลย ก็เป็นทุ่งหญ้าเรียบๆแล้วก็ไปอีกทีนึงก็จะเป็นภูเขาสูงใหญ่เป็นหิมะเป็นอะไรแล้วก็ไปอีกทีนึงก็จะเป็นภูเขาทะเลทรายเป็นภูเขาหินอะไรไป
อ๋อ
คือมันมันแตกต่างแล้วก็ขึ้นไปทางซีแอตเทิลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งลงมาแคลิฟอร์เนียก็เป็นแบบหนึ่งทางนิวเม็กซิโกก็จะเป็น คือมันมันธรรมชาติมันสวยงาม
คุณชอบธรรมชาติมาก
ใช่ครับ
แล้วก็หวังว่าจะได้ทำภารกิจนี้
ใช่
โดยการขับรถวนอเมริกา
ใช่
อีกรอบหนึ่ง
เป็นสักหมื่นกิโลได้ทำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวหาวันก่อน
โอ้โห ขอขอให้ได้อีกรอบมันนะ
ใช่ต้องได้ต้องได้
คราวนี้ถามเรื่องมวย ถามเรื่องมวยไฟเนี่ยคุณคุณมาซ้อมอยู่แฟร์แท็กนี่คือ อ่าพูดถึงทางแฟร์แท็กเนี่ยเขาให้ให้อะไรหรือ support อะไรบ้างก็คือ support หมายถึงแบบมันมีโค้ชมีอะไรหรือว่ามี
โอ้ ใช่ครับ
เหรอ
มีโค้ชช่วยมีเรื่องอาหารเรื่องสถานที่ซ้อมเรื่องเวลา
อืม
ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการพักผ่อนเพราะอยู่อเมริกาน่ะผมต้องขับรถ วันหนึ่งตีไปเลยสองชั่วโมง
อ่า
ในการขับรถ
อ่า
ว่าสมมติเอาเอาตารางก่อนเนาะตื่นเช้าปั๊บเนี่ย
อ่า
ผมตื่นแต่เช้าขับรถไปแล้วสามสิบนาทีเพื่อไปทำงาน
โอ้
ทำงานประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วก็ขับรถจากที่ทำงานไปยิม
โอ้
ไปฟิตเนสยิมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ฟิตเนสยิมคือซ้อมในตอนเช้าซ้อมคนเดียวประมาณ ตีไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ขับรถประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อกลับบ้านนั่นก็ ชั่วโมงนึงแล้วตีไปชั่วโมงหนึ่งกลับบ้านพักผ่อนตอนเย็นก็ขับรถไปอีกสามสิบนาทีเพื่อไปซ้อม
อืม
แล้วก็ซ้อมเสร็จปั๊บก็ขับรถกลับบ้านอีกสามสิบนาทีนั่นคือสองชั่วโมงในการขับรถต่อแต่ละวันเนาะคือมันมันยาวนานอยู่ที่เนี่ยผมกินอาหารเย็นกันทุ่มหนึ่ง
อืม
ทุ่มครึ่งไม่เกินทุ่มครึ่งก็กินกินข้าวเย็นแล้วแต่อยู่อเมริกามันซ้อมดึก คืออาหารเย็นอ่ะสี่ทุ่มแทบทุกวันคือ
โอ้
มันก็คนละไลฟ์สไตล์ไง
กลายเป็นว่าที่อเมริกาตารางการใช้ชีวิตแน่นกว่าอยู่เมืองไทย
เพราะผมทำงานด้วยไงครับผมไม่ได้ซ้อมมวยอย่างเดียวอยู่นี่ผมซ้อมมวยโฟกัสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยซ้อมมวยกับพักผ่อนแต่อยู่อเมริกามันจะมีการทำงานผมต้องไปประชุมกับคนนู้นคนนี้คือ
อ๋อ
ยอมรับตรงๆว่าอายุขนาดนี้เนาะเราวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตมากกว่าวางแผนเรื่องการชกมวยด้วยซ้ำเรื่องวางแผนเรื่องธุรกิจเรื่องการงานต่างๆเพราะว่าอายุขนาดนี้เราก็
อืม
เอาตรงๆเราชกมวยได้อีกไม่นานทุกคนมันรู้อยู่แล้วแหละอายุเท่านี้ใช่ไหมล่ะมันมันอยู่ได้อีกไม่นานหรอกเราไม่ใช่เด็กยี่สิบห้าถ้ายี่สิบห้ามันชกเองเป็นสิบปีน่ะ อันนี้เราก็เริ่มใกล้แล้วเราก็ต้องเริ่มวางแผนการใช้ชีวิตหลังจากนี้แล้ว แต่ยังดีที่ คือมวยไทยตอนนี้มันให้ชื่อเสียงกับผมเยอะมากใช่ไหมมีชื่อเสียงในเมืองไทยชื่อเสียงในต่างประเทศผมก็ใช้ชื่อเสียงตรงเนี้ยไปไปใช้ในการดำเนินงานผมมีทีมเพื่อนที่แบบช่วยกัน ทำงานต่างๆทำงานเป็นทีมก็ วางแผนเรื่องชีวิตมากกว่ามวยไทยด้วยซ้ำในตอนนี้นะ
ย้อนกลับมาถามเรื่องในไฟท์ที่คุณจะต่อยกับซุปเปอร์บอลนะเนาะ
ครับ
ซุปเปอร์บอลได้ชื่ออย่างที่อย่างที่โจเขาบอกไปฉลาดแข้งเครื่องอะไรนี่ดีมากเลย
ครับ
เอ่อตัวโจคิดว่าอาวุธที่เราน่าจะเหนือกว่าทาง ทางซุปเปอร์บอลคืออะไรนอกจากหมัดแล้ว
ถ้าเหนือกว่า ผมว่าต้องดูกันบนเวทีเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยวางแผนการชก
อือฮึ
เยอะแยะมากมายเท่าไหร่ซับซ้อนแล้วก็เตรียมของเราไปขึ้นบนเวทีแล้วก็ว่ากันไปตามเกมอีกทีนึง
อือฮึ ก็คือมันมันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แบบนั้นด้วยแล้วก็แต่แต่ละครั้งเราก็รู้แล้วอ่าจะไปชกกับมวยคนนี้มวยคนนี้มีหมัดนะคนนี้มีเข่านะมีอะไรนะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าคู่ต่อสู้มีอะไรบ้างแล้วเราก็เตรียมทุกอย่างไปของเรา
คำถามสุดท้ายครับยังไงก็ตามแต่ผมผมเชื่อได้ว่าเชื่อได้ได้ว่าเอ่อเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเราอาจจะต้องไปชิงแชมป์
ครับ
คือคือความเป็นไปได้มันมีสูงนะเพราะว่ามีการโปรโมทโปรโมทในระดับนึงนะก็คงจะต้องเจอวันฉายเป็นไฟท์ที่สาม
ครับ ครับ
เป็นไงครับ
มันต้องให้เป็นครั้งสุดท้ายไม่ว่าจะแพ้หรือชนะมันต้องไม่มีอีกนัดหนึ่งถ้าในความคิดของผมนะ
เออ
คือ
เพราะอะไรเพราะอะไร
มันชกกันเยอะก็เบื่อแล้วแหละเนาะ แต่มันก็ไม่เบื่อนะถ้าได้ชิงแชมป์มันก็
อ๋อ
ว่ากันไปตามเกมอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมโฟกัสที่ครั้งนี้ก่อนเดี๋ยวทำงานครั้งนี้ให้เสร็จแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
สมมติผลงานในไฟนี้ในไฟเนี้ยนะในไฟที่จะเจอกับซูเปอร์บอลคุณทำได้ดีมากคุณทำได้เจ๋งมากคุณคิดไหม ว่าอยากจะชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับซูเปอร์บอล
คิกบ็อกซิ่งถ้าผมเลือกได้นะ
อือฮึ
ผมยังขออยู่กับมวยไทยไปก่อนใช่คือช่วงสุดท้ายก็
มวยไทย
อยู่กับมวยไทยทำตรงนี้ให้มันเต็มที่แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าร่างกายเราจะเป็นยังไง
โอเคครับใช้เวลามาเยอะขอบคุณมากครับโจขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ